สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี มันเปิดข้อนี้เลยเหรอ ยังเตรียมงานนี่เหรอ ไม่ใช่เปิด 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะ
အိၣ်လဲၣ်ပၢ်လၢ အိၣ်လဲၣ်ပၢ်
အိၣ်မဲာ်ပကျိ
အိၣ်မဲာ်ပကျိ
အိၣ်န့ၣ်တၢ်မီၤค่ะ
อ๋อ တနံၤညါလၢဟါလၢ ฉลอง မဲာ်ပကျိနီၤ တၢ်လီၢ်ခီၣ်ထံးနီၤ လၢဘၣ်စၢၤလၢ เวทีဘၣ်နီၤ. ဖးလီၤ ဘၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤ. ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เบอร์ ကဲတၢ်နိၣ်ဂၤန့ၣ်ညါ
အပပရ
အပပရန့ၣ် อ๋อ ตัวนี้เลย สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับ คุณหมอ အိၣ်လဲၣ်ပၢ်လၢဂၤ မ့ၢ်မ့ၢ်คุ้นหน้าเหรอ
ทนายหวัง ทนายหวัง
อ๋อ ကဲယ
แกเพื่อน
นี่ไง
สมหวัง สมชายนะ
ให้ดูบรรยากาศครับเนาะ วันนี้เป็นการเฉลิมฉลอง 70 ปีแม่ปอนนะครับ รุ่นบุกเบิกของศาสนาคริสต์คาทอลิก เหรอ ကွၢ်ဒီးရူရူမး စီၤခဲနီၤ ပှၤရၣ်ကျါနီၤ တိၢ်နီၣ်လီၤဂ့ၤစးနီၤ.
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้า มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณ บิออก ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน
การบวชเป็นพระสงฆ์ของคุณพ่อนิพจน์นะครับ เพ็งวิหาร รวมทั้ง 25 ปี คุณพ่อทองคำ 25 ปีของคุณพ่อสุบัญชานะครับ เราจะจัดที่วัดบุญยอและพระสาวกพะเยานะครับ เป็นวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ จะบอกว่า โอ้โห ทำไมพ่อต้องประกาศขนาดนี้เลยนะ เดือนธันวาอีกหลายเดือนนะ
Lar baqdawq saer nar, lar lawq, kharsaq lawq kar lawq zaq baqjeq ya.
ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้านะครับ บริจาคเงินนะครับ